มาชมสวนผักกัน นี่เรามาดูแปลงผักบุ้งเมื่อวานฝนตก ไม่ต้องรดน้ำเลย อันนี้เพิ่งหยอดใหม่นะครับ มะเขือ กำลัง จะออก หน่วยแล้ว แปลงผักของเรา พาไปดูต้นพริก พริกต้นน้อย ลูกดกมาก อันนี้พริก ดูต้นนี้อย่างงาม ต้นนิดเดียวดู หน่วยอย่างเยอะ พริก ก็ ผักอีตูรู สวยมาก บรรยากาศยามเย็นสวนหลังบ้าน เมื่อวานฝนตก เลยไม่ต้องรดน้ำ ไปผักบุ้งรอก่อนนะ เดี๋ยวก็ จะได้เก็บแล้ว อีกประมาณสัก สองสามสองอาทิตย์ โอเค